ใช่ไหมหนู
โอ้โห
แดงๆของอีแม่
สวนะคะ ดีใจใหญ่เลยนะคะ จะได้รำกันแล้วก็เลย
แม่นะทำไมไม่เขียนคิ้ว
แต่งตัว ไม่แพ้กันเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ สวยมากเลยนะคะ
เนี่ยน้องเฟิร์นก็กำลังจะแต่งตัวนะ
นี่นะคะ เราก็ดีใจดีใจนะคะ จะได้รำวันแรกนะคะ ที่นี่นะคะ ทีมยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็ทีมแม่ครัวนะคะ ทีมแม่ครัวก็จะได้รำกันแล้วนะคะ ก็ใครๆก็ แต่งตัวนะคะ สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะใครก็ไม่แพ้ใครนะคะ ตอนนี้โอ้ป้าไทยบ้านก็ยัง แต่แม่บุญถินนะคะ ยังไม่มีอะไรกับเพื่อนเลยนะคะ ผมผ้าแดงก็ไม่มี
อะไรนะยังไม่มีอะไร ไม่มีที่ใส่หัวเหรอ
ไม่มีอะไร
อันนั้นไม่ได้ใส่สั่งแม่ผู้ใหญ่
ไม่ได้สั่งมาก็แม่ผู้ใหญ่ก็มันไม่ได้ว่าอะไรเลย
ยืม
จ้า
ยืมแล้วก็สั่งเด้อให้มันเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนี่พี่เฟื่องให้แล้วนะคะผ้าแบบนี้ ให้แล้วค่ะพี่เฟื่องให้แล้ว พี่เฟื่องให้แม่บุญถินยืมนะคะ เดี๋ยวจะคืนให้นะคะ
รอช่างแผนกผมอยู่นะตอนนี้
เป็นไงบ้าง
เจ้าภาพของเราก็แมงเข้า
เราบอกว่าตื่นมาก็ไม่ได้ยิน
เอานั้นออกดิ
มาเด้อ
ไหน เอาเนี่ยบอกมี
มาทำผมให้แม่บุญถินหน่อยเด้อแม่บุญถินก็อยากสวยอยากสวย
หวีรวบตัวเองเลย
โอ้นี่นะคะ แม่สวยกันหมดแล้วนะคะ แต่แม่ถินนะคะกำลังกินหนังเข้มนะคะ
ให้แม่ถิน มาแม่ถิน
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อนเดี๋ยวเขาว่าไม่เปลี่ยนเสื้อเนาะ
ทำผมก่อนไหม
ตัวของนางรำ
ได้ก็ได้
เพราะว่าเราก็ดีใจนะดีใจที่ได้รำในวันนี้นะคะ ก็เลยต้องคึกคักกันนะคะนางรำ
คิ้วคิ้ว
แม่มา
ประมาณ9 โมงนะครับทุกคน
คิ้ว
แจมๆเนี่ยกล้องแล้ว
มาพี่
จะ รำกันทั้งหมด9 โมงนะ
เอาพี่แอนของเราพี่น้องเอ้ยใส่
นางรำทั้งหมด 199 คน
199
บอแมน19 คนนะครับผมว่าจะสั้น
แต่หนูเราแกะออกอันนี้มัน
เนี่ย ผ้าแต่งตัวนะ
ไม่ว่าจะเป็นชุดรำสีเหลือง
นี่ค่ะ หนุ่มๆก็รำเหมือนกันนะคะ
ใส่ข้างนอก
ไม่แต่ว่าเราไม่ได้ใส่กระดุมมันนะ
พับเอาพี่
ตอนนี้กำลัง
ป้ายไปเราก็พับ
ถ้า
มีเข็มขัดอย่างนั้นก็เอาไว้ข้างนอก
ไม่เราไม่มีอันนี้ไง เราไม่ได้ใส่ตะขอ
เราไม่มีเขาเปลี่ยนใช่ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุด
พับเอาก็ได้
ว่าจะเย็บเลย
คุณยายสมร
เราไม่มีได้มีเข็ม
นะช่องดังนะครับช่องนี้นะฮะเป็นกำลังเป็นข่าวช่องนี้
มา
อะไรสักอย่าง
โย่
โอ้พี่น้อง
สายลับสายลับนี่แหละเขาว่า ไปดูเดี๋ยวผมให้ดูมีคนโพสต์มาเลย
เฟิร์นยังไม่มีตัดนะคะตอนนี้
นิกกี้ เอิ้นเอาแม่
ไม่มีผ้า
นิกกี้ โจโจไล่
โจเอาแม่โจ
จุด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 
ไว้ไว้เลยไว้
จับไปแม่จับไปแม่
จะไว้จะไว้ คิดดื้อใครคิดดื้อมาเนี่ยคิดดื้อ
มาเนี่ยมาเนี่ย
นิกกี้นิกกี้
มานี่มาบักคิดดื้อ
เสื้อก็ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร
คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมัคร channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นี่แหละ
ช่วงเอวนิดนึงจะเข้ากล้องนิดนึง
แล้วทีนี้เวลา
ไม่ว่าง
เวลาไม่ต้องมาถ่ายยายเด้อ แม่เบ๊ะ คือให้แป๊บเดียวหันมาหาคนไฟ
มาดูบรรยากาศการแต่งตัว
กล้วยไหม
สวัสดีค่ะสมร Channel นะคะ วันนี้
เจ้ากับมาทางถึงเด้อแม่
ชิดเนาะ
วันนี้เรานางรำนะคะ ชอบในท่าแบบนี้นะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับป้าดา
ดีนะ
ดีใจสุดๆเลยนะคะ
ต่อไปเรา
เพราะว่าตั้งแต่
ช่วยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะนี่นะคะ
ไม่ใช่นะมืออาชีพนะ
นางรำมืออาชีพทั้งนั้นเลยนะคะ
ที่รำวันนั้นอ่ะรำ หอม
นี่นะคะสวยๆนะคะเนาะ
ได้ค่าจ้างวันนี้เป็นวันแรก ก็เลยดีใจตื่นเต้นคึกคักกันใหญ่เลยเพราะว่าเรามาอยู่ที่กันไป
ใส่ชุดใหม่นะวันนี้ชุดใหม่
ไม่ได้รำ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาเด้อมาดูแม่ๆนะคะ
เอาแม่มันทิ้ง
ตื่นเต้นกันใหญ่
งานนี้งานแรกเลย
เลย
ค่ะ งานนี้งานแรกนะคะ ที่ได้ออกงานนะคะก็ดูคึกคักกัน เต็มที่นะคะ
สวยงาม
เดี๋ยว
ค่ะ
เห็นไม่ดา
ยังไม่มี
ไหนค่ะ
เดี๋ยวไปหายางหาอะไรก่อนนะคะเนาะ
เต็มยศค่ะนี่ดูนะ
มาค่ะมาค่ะ
ต้องใส่
มาดูมาดูนะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะมาแต่งตัวตรงนี้นะคะ
ไม่รู้ว่าจะถอดหรือเปล่า
จะใส่ไป เกี่ยวข้าวด้วยไปเกี่ยวหญ้าให้วัว
ไม่เพราะว่าเราต้องรักษาชุดนี้ไว้
โอ้
ขอบคุณเช่นกันค่ะนี่แม่ดาก็แต่งตัวแต่เช้านะคะ อยากจะรำเนาะ
เราไปเกี่ยวหญ้าเดี๋ยวมันก็
ตั้งแต่ทำสีผมผมเสียหมดเลย
ได้ซื้อยศนางร
เต็มยศนะนี่
คือมันออกทีก็กระจุกกระจุก
ไปหมดเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อนะคะ ทีมสวนะคะ ตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะ
นิ่มแล้วก็
ตื่นมาตั้งแต่ตี 4นะคะ เพื่อที่จะมาทำกับข้าวกับปลากินแล้วก็
ไม่สวยก็จะพยายามแต่งให้สวย
โอ้สวยนะครับ
นี่ไม่สวยก็จะพยายามแต่งให้สวยนะคะ เต็มที่เพื่อ FC นะคะเนาะ
โอ้
ถ้า FC ท่านใดสนใจอยากจะให้
แม่ทิน ยังไม่แต่งมาแม่ทินเนี่ย
อยากจะให้รำแก้บนหรือว่ารำขอพรก็ติดต่อมาได้ทางลุงมานาได้นะคะ หรือว่าเสือพาไป หรือว่าแอดซิดหรือว่าแม่มาต่อย หรือว่าแม่ดาแฟมิลี่
ไหน แม่ดา
แม่บุญถินก็ได้
ดูกระจกนะฮะ
กิฟหน่อย
ดูกระจกแต่งหน้าของเฟื่องบุญชูนะครับผม
ถ้าเป็นชาวต่างชาติ
ถ้า FC ท่านใดสนใจให้พวกเรารำนะคะ ก็คือไม่ว่าจะทีมเป็นทีมที่อยู่ที่ YouTube ที่อยู่ที่จำปาดงนะคะ พวกเราก็จะได้แบบมีรายได้ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันเด้อสำหรับคลิปนี้ก็
เมื่อกี้นี่นะ
ดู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 
พอเจอกระจก
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมกับซ่องน้องกระตันดาวกับซ่อง
นี่นะคะ
วันหุ่นนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ
ผ้าเจ้าน้อย
ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง
เจ้าอยากได้อันใหญ่เจ้าก็ซื้อกับแม่ใหญ่อันใหญ่
ขอบคุณมากมากๆค่ะขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะคะ TP Skin ของบริษัทมนโอ
ผมเจ้าก็น้อยด้วย ผมน้อยนะมันทำยังไงมันก็ไม่สวยอยู่แล้ว แล้วก็ผ้าอันนี้เจ้าก็น้อย
เอาทำได้ทานบอกขอบคุณค่ะ
สนุนการแต่ง
ไหนยังมีเบง
นี่นี่ค่ะ
อ้าวอันนี้ก็ต้องกลับอีกนะฮะ
กลับกลับ
ไหนพี่แอนหมุน
มันสั้นเรามองไม่เห็นนะคะ FC เรามองไม่เห็น
นัดนะมันก็จะ
เรามองไม่เห็น
ดีใจครับ
ไหนพี่เฟื่องไปไหนมานี่ค่ะ FC
ยายลืมอะไร
ป้าดาหันกล้องให้หนูหน่อยป้าดาหันกล้องให้หนูหน่อย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะพี่เสือสุดหล่อนะคะ วันนี้โอ้โห ผู้ชายก็ไม่ได้แต่งผมนะคะ มันก็เลยสบายหน่อย ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ